หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ว่างงานที่มือ วันนี้ แต่ลูกสละเวลามานะครับ ทำ กิจกรรมน้ำพี่น้ำน้องนะครับ นำคุณพ่อคุณแม่ ชาวหมู่14เฮาเอาช่วยๆกันครับ คุณตาคุณยายผู้นำกับผู้กันนะครับมื้อนี้ พอดีมื้อนี้มีหมู่14จะเป็นพักการอปพลเป็นการบริการเต็มที่มื้อนี้ นะครับโอ้ยกินผักครับหมู่14ขอบคุณหลายๆเอาขอบคุณครับว่าเป็นยังหรอกว่าเป็นยัง โอ้เราอยากมาโตไม่ยังไง เอาเดี๋ยวขอจะให้ทุกท่านนะครับ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อ นะครับโอ้มีแต่ผู้สดใส มีแต่ผู้สดใสหน้าแดงต้องสุขุสุขคนนะครับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ นะครับ น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากลูกหลานเด้อนะครับที่มอบให้ บ่มีหยังสิให้ดอกครับนอกจาก นะครับความฮักความจริงใจ เพื่อ พี่น้องต้องภูมิใจนะครับที่ผมอนุญาตพ่อ
นะครับ พี่น้องหมู่14ของเราต้องภูมิใจนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตบอกตรงๆเนาะ พอสงกรานต์น้ำวงศานะครับแม่สุภาพคนสั่งหมอลำสาวหน่อยเป็นแพงมาก นะครับ เดี๋ยวนี้เรากติเบิ้งมือนี้วันคล้ายวันเกิดเล่าปีนะครับ ตอนนี้ นะครับบ้านแพงคนกับหูจักอยู่แล้วเรื่องในนะครับในน้ำเสือกกบ้านแพงเนาะแต่ก่อนเนาะเสือกกบ้านแพงคือตำบลแพงศรีวไลองค์พระใหญ่ใจกลางบึงเป็นหนึ่งท่อเสือกก ต้มนกเพชรน้ำตอนนี้นกเพชรน้ำกะสิเหลืออยู่ประมาณ2 โตกหนึ่ง ชมนกเป็ดน้ำ โอ้ตอนนี้มาพี่แล้วครับมาถึงฤดูนี้ละมาแล้ว ที่มีหลายหมื่นโตอยู่เลยอันนี้ด้วยความจริง แต่ว่ามันเป็นมาบางย่ำชมนกเป็นน้ำเลิศล้ำรสอาหารระดับประเทศครับธรรมดา และก็ที่สุดของที่สุดก็คือถิ่นฐานหมอลำดังพี่น้องเพิ่งเอารถนะครับ ซึ่งในประเทศไทยนี่นะครับ เบิดบางแข้งพี่น้องแต่เบิ่งเอานะครับที่มีหมอลำบังเกิดขึ้นปีหน้าบ่ต่ำกว่า4 ถึง 5คณะ นะครับในโลกนี้บ่มีเลยพี่น้อง และก็สร้างชื่อเสียงในระดับโลก ไม่ใช่ระดับประเทศนะครับคือณตอนนี้การันตีได้เลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับก็เป็นหมอลำที่อันดับต้นๆของประเทศ และก็อันดับต้นๆของโลกพี่น้องภูมิใจนะครับไปบ้านไหนก็ต้องว่าอย่างบ้านแพงคือบ้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับบ้านเสื้อกก บ้านหมอลำเพชรลำเพลินบ้านหมอลำบัวนิ่มบึงพี่น้องเว้าได้เบิดครับ ให้เต็มปากเลยเป็นลูกเป็นหลาน อันนี้ผมขออนุญาตเว้ารถ คันผู้ใดบ่ฮู้ก็แสดงว่าเพิ่นบ่เคยมีโทรศัพท์อันนี้ผมบอกให้ฟังแบบเพิ่นบ่ใส่โทรศัพท์
นี่เด้ เพิ่นหนีบเลยดิแบบ
ถ้าคนมีโซเชียลเปิดขึ้น YouTube Facebook TikTok สิฮู้เลยสาวน้อยเพชรแพงเพชรลำเพลิน บัวริมบึงเอาก็ถือว่าต่อไปคณะใดสิปุ้งขึ้นอีกในฤดูกาลที่มาพี่น้องก็จังเบิ่งเอาเด้อ ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้
หึ เมมเต็มเหรอ ขยะไง ไปดึงขยะ
มันลบไปแล้วว่ามันหลายอัน
ว่าได้ขยะไหม
มันบ่ทันได้ลงมาเข้าใจ ได้อยู่จัง พยายาม
เอา คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับแต่ถือว่ามื้อนี้เป็นกิจกรรมภายในของเฮาชุมชนหมู่ที่14ของเฮาเด้อนะครับนี่คือลูกหลาน หมู่14ลูกหลานชาวบ้านแพงนะครับ ผมในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับจะขอขอบคุณ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ นะครับทุกท่านเด้อนี่แหละครับชุมชนเฮาเป็นชุมชนนะครับที่
ไปก็
เรียบง่ายนะครับปกครองตนเองได้ดูแลตนเองได้โดยเรียบง่ายสิ่งใดที่มันนะครับ เอาพ่อ คุยกันพี่น้องพ่อได้อยู่น้ำกันได้กะนะครับให้เว้าให้จากันอย่าให้ผิดให้พลาดกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับคอยเบิ่งคอยแย่งนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของลูกของเต้านี่ละ พวกผมก็จะพยายามที่จะสร้าง นะครับ คุณงามความดีต่อไปให้กับหมู่บ้านเฮาบางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ถืออกถูกใจกับประธานอภัยเด้อนะครับประธานอภัยนะครับหวังว่าอนาคตข้างหน้ากับเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานพุ่นละครับ นะครับผู้เขาเกิดไว้ในรุ่นต่อไปเขาก็จะได้หู้ได้จารึกว่านี่คือบ้านแพงหมู่ที่14ซึ่งก็มีประวัติมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับได้สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชน ในการพัฒนาในบ้านเฮาก็เป็นส่วนการพัฒนาบ่ว่าจะเป็นทางนะครับผู้นำทั้งสองฝ่ายผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นก็คือผู้ใหญ่บ้านกับอบตกับผู้ซอยอาจารย์ทางคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้อง ร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่แหละที่มีรายชื่อนะครับใน ทะเบียนบ้านหมู่14ของเฮาจริงๆแล้วก็หลังคาเรือนก็บ่ถึงร้อย นะครับแต่ว่ามันก็มีส่วนประกอบของโรงเรียนอบตเนี่ยบางหันบางนี้ส่วนราชการเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงครับหักแพงแบ่งปันกันเด้อเอาย่างอีกรอบพ่อมานี่เอาแม่ผู้ใหญ่บ้านเราจิแจกอีกรอบนึง มาให้ครบเด้อต้องให้ครบ อันนี้ลูกสาวน้องนี่นะอภัสราหน้าวงศาหลานสาวผู้ใหญ่สงกรานต์หน้าวงศา นะครับ นี่เป็นสาวยุคป.4 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ร้องเพลงสอดแจ้งซุมื้อ นะครับจะไม่กับ ที่หู้ว่าประมาณไหนนี่ครับหลานสาวเอาก้มลงลูกไปก่อนให้ตาทุกคนให้ปู่ทุกคนเลยปู่กับย่าบอกว่าปู่กับย่าเลย เด็กน้อยสมัยใหม่เป็นที่นะ ครับเอา ปีนี้ป.4 ปีหน้ากับพวกที่แม่นป.5เนาะคนทุก <laughs> พบยังเนี่ยพยาเนี่ยอาจารย์พยา อย่าเฝ้าเมียเด้อพยาบาลท่านเดชสงเด้ข้าเว่าอยู่ เดี๋ยวพยาบาลนะครับมีรอบสองเนี่ย ผู้ใดเมียก้อนเสียใจเนี่ย เดี๋ยวสิบอกงวดนี้บ่ได้มาซื้อเดี๋ยวสิบอกตัวดี อันนี้จริงๆแล้วว่าบ่ได้บอกเลยสิบอกตัวดี นะครับอันนี้บอกเลยตัวแทนพอสงกรานต์นะครับ อันนี้ตัวแทนพอสงกรานต์ เดี๋ยวสิบอกตัวดีผู้ใดเมียก้อนบ่ได้เด้ของอาหารอัน30 ล้าน โอ้ดีโอ้ยอย่าคนยันโทรศัพท์แบตเบิดก่อนเอามาโอ้ขอบคุณพี่ชายไงปาหน้าน้องสาเอาจวด เฝ้าไปเนาะ
ก็มี พอขันในห้องกลับมาห้อง ขอโทษนะ
ระวังมือนะครับ พี่น้อง ระวังมือเด้อ อย่าบอกเมีย